สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan วันนี้ผม มาถึง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอวิเชียรบุรี ก็ได้มีโอกาสมาใช้บริการ เขาเรียกบ่อน้ำพุร้อน ภาษาฝรั่งเรียก hot spring ภาษาญี่ปุ่นเรียกออนเซ็นนะครับ เป็นบ้านครูชื่อ น้ำพุร้อนบ้านครู นะครับ มัน จะพาไปดูป้ายนะครับ พอดี ผมเพิ่งอาบน้ำแร่ออกมา เจ้าของ คุณครูเจ้าของบ้านไปไหนไม่รู้เนี่ย ก็เลยต้องรอแกอยู่ เดี๋ยวพาให้ดูครับ อยู่อำเภอวิเชียรบุรี นอกจากจะมีเรื่องน้ำพุร้อนแล้วก็มีเรื่องของไก่ย่างวิเชียรเดี๋ยวจะไปดู ร้านดั้งเดิมของไก่ย่างวิเชียรวันนี้ นะครับ บ่อน้ำพุร้อนขุดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นน้ำพุร้อนเองนะฮะอุณหภูมิ สี่สิบแปด องศา มีแร่ธาตุจำเป็น แก่ร่างกายแล้วก็ อ๋อเอามาผิดผลิตเป็นน้ำดื่มด้วยยี่ห้อเนิร์ส อ้าวคุณคุณป้าก็ไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ
อ๋ออาจารย์ไปทำบัญชีอยู่ตรงนู้นค่ะ
อ๋อครับพอดีผมออกมาจากห้องแล้วแล้วมันร้อน ก็เลยจะบอกเดี๋ยว
จะรับอะไรเพิ่มเหรอคะ
อ๋อไม่ครับพอดีจะจะเดี๋ยวจะพอดีไม่รู้ไม่เห็นใครอยู่ก็เลยว่าจะบอกว่าออกมาแล้วไง ครับครับ ก็เลยเดินครับอ๋อ เราไม่เคยนอนแต่ว่าคิดว่าเออนอนนานๆมันจะเป็นยังไงนอนนานก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ พี่ อันนี้ครับ ป่าน้ำพุร้อนคุณครู เดี๋ยวจะทำรีสอร์ทด้วยใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อครับครับคราวหน้าจะได้เผื่อได้มาพัก <laughs> เอ่อคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสั้นๆขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ